แดดร้อนแต่เย็นไม่มีความเยอะแยะจักระแหล่คือจังอ่ำอยู่เมืองไทยสันเดพี่รีไว อยู่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ ตอนนี้อยากมาอัปเดตมากว่า summer ของเขาอะ เดี๋ยวฉันให้ดูฟ้าดูอุณหภูมิ เธอแล้วแดดแบบแจ้งจ่างป่างอะแต่แดดที่เนี่ยมันเป็นแดดที่แบบไม่มีเมฆบัง มันเป็นแดดที่กระทบกันโดยตรงพระอาทิตย์จ่อมาที่หน้าฉันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความลมพัดตึ้ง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 มันก็เลยทำให้เป็นเย็นแดดร้อนแต่เย็นเข้าใจไหมแล้วก็ไม่มี humid ไม่มีความเยอะแยะเหนียวจักระแหล่คือจังอ่ำอยู่เมืองไทยสันเด summer ของเขาบางวันน่ะอากาศก็เย็นเธอเหมือนเป็นการแบบเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศาตลอดเวลาอยู่ในบ้านประมาณนั้นกลายเป็นว่ามา summer เด้แต่ผีที่ว่าเจ็บคอเด้ขี้มูกไหลเด้อืมไม่ชินแม่กับสามีก็คือนอนไม่ได้เลยกลางคืนเพราะว่าเหงื่อออกร้อนแต่ฉันนอนแซ่บลมพัดหวีหวีนอนแซ่บเหมือนนอนในห้องแอร์บ้านเราอะสาวสายฝอนะคะอยากจะมาเยี่ยมแบบว่าครอบครัวแฟนหรือแฟนฝรั่งถ้าไม่อยากมาช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสนะพี่วายคิดว่า summer ก็เป็น choice ที่ดีลองมาดูก่อนอากาศคล้ายๆกับเมืองไทยไม่ได้ต่างกันมากฝากไปคิดนะคะสำหรับสาวสายฝอ